และยังอยู่กับผมกับน้องหลุยนะครับกับช่วงที่สามนะครับของรายการกระโดดสู่ดวงดาวทางช่อง Super Model Networks หนึ่ง สาม และสิบ น้องหลุยครับนะครับจากนะครับสิ่งที่ได้นะครับฟังมาเมื่อกี้กับน้องหลุยเสร็จปุ๊บก็จะถึงบางอ้อแล้วล่ะครับว่าทำไมน้องหลุยนะครับถึงประสบความสำเร็จเพราะน้องหลุยเอาใจนะครับของตัวเองให้กับทุกคนเลย
ครับ
ซึ่งถือว่าหาได้ยากมากทีนี้น้องหลุยครับ น้องๆที่ฟังอยู่พี่ๆที่ฟังอยู่เพื่อนๆที่ฟังอยู่เนี่ยครับ
ครับ
ทำไมนะครับ พี่ๆน้องๆนะครับถึงนะครับจะต้องเลือก PGP Gold Star นะครับเหมือนอย่างที่น้องหลุยตัดสินใจในทางที่ถูกต้องมาในวันนี้
ครับผมหนึ่งนะฮะ
ครับ
PGP Gold Star เป็นของคนไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับ ครับ
ครับคำว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าแม้กระทั่งวัตถุดิบ
ครับ
ก็เป็นของคนไทยเกษตรกรไทยทุกคนเนี่ย
อ่า อ่าฮะ ครับ
ก็จะมีชีวิตที่ดีขึ้น
ครับ
สอง เรื่องของราคา
ครับ
ครับราคานี่คือ เป็นจุดแข็งของเราจริงๆนะครับ
อ่าอ่าฮะ
คือคำว่าราคาแพงหรือถูกเนี่ยมันไม่เฉพาะว่าเรื่องของ
ครับ
ตัวเลขของราคาอย่างเดียวนะเพราะเราไม่ได้ขายปลีกเราทำเครือข่ายขายออกไปฮะ
ครับ ครับ อ่าอ่าฮะ
แล้วแผนการตลาดจึงจะเป็นตัวกำหนดว่าเรามีรายได้เท่าไหร่
ครับ
ต้องอิงเรื่องของคะแนนด้วย
อ่าอ่าฮะอ่าฮะ
อย่างเช่นตัวเอนไซม์เนี่ยเจ็ดร้อยห้าสิบบาทก็สองร้อยห้าสิบคะแนนอย่างเงี้ยฮะ
ครับ อืม อื
ผมถือว่าอย่างนี้จึงถือว่าถูกจริง
ม ถูกต้องครับนะครับบางแบรนด์
ครับแต่ถ้าเจ็ดร้อยห้าสิบบาทหนึ่งคะแนนนี้ไม่ไหวนะ
เจ็ดร้อยห้าสิบบาทบางแบรนด์ก็จะมีหนึ่งคะแนน
ครับอย่างนั้นเราก็คือ
ที่นี่นะครับสองร้อยห้าสิบคะแนนนะครับถือว่านะครับ
แถมจ่ายไม่ได้แน่นอน ใช่ครับถูกต้องครับ
รายได้มันเกิดขึ้นจากคะแนนนะครับดังนั้นถ้าคะแนนมันเยอะนะครับกับตรงนี้หมายความว่ารายได้ของเราก็เยอะด้วย
ใช่ครับถูกต้องครับ ใช่ครับ
แน่นอนคุณภาพของสินค้าราคาของสินค้านะครับตัวของผมถือว่าคะแนนเป็นตัวของระบบ
ครับ ครับผม
มันต้องไปได้
ใช่
นะครับคุณภาพของสินค้าไม่รอดโอ้น้องอุ๋ยเอ้ยนะครับงานเข้าเลยหน้าแตกอันที่สองคุณภาพของสินค้ารอดแต่ว่าราคาสูงเสียดฟ้า
ใช่ ครับ
กระโดดยังไม่ถึง
<laughs>
<laughs> มันก็ไม่ไหวนะ
ครับ
นะครับราคาสินค้าเราจับต้องได้ประการต่อมาตัวของราคาสินค้ามาคู่กับ system เลยนะครับมันทำให้นะครับมีแต้มมาแล้วก็ก่อให้เกิดรายได้กับเราด้วย
ใช่ครับ
นะครับนอกจากนี้นะครับยังมีนะครับสาเหตุอื่นไหมครับว่าทำไมท่านผู้ชมนะครับถึงต้องมาหาน้องหลุยที่ PGP Gold Star ครับ
ครับผม
ครับ
เนื่องจากพลังของสินค้าแบบนี้นะฮะ
ครับ
โอกาสแบบนี้นะฮะ สินค้าเนี่ยมันเป็นจุดเด่น
ครับ
ซึ่งหลายๆบริษัทเนี่ยไม่ได้สามารถ copy ได้
ครับ
มันเป็นที่เดียวที่มีอยู่
ครับ
ทีนี้ถ้าเรามีสิ่งที่มีค่าเหล่านี้ในมือแล้วเนี่ย
ครับ
ช่องทางไหนล่ะที่จะทำให้ทั่วโลกเนี่ย
ครับ ครับ
เพราะวันนี้ไม่ได้มองเรื่องของประเทศไทยละ
ครับ
ฮะทั่วโลกเนี่ยเขาได้รับทราบเรื่องนี้
ครับ
คงจะไม่พ้นเรื่องของออนไลน์
ครับ
ครับ ผมจบวิศวะคอมมาแล้วก็คร่ำหวอดเกี่ยวเรื่องของออนไลน์อย่างเดียวเลย
ครับ
นะมาตั้งแต่จบเลย
ครับ
ตั้งแต่จบเลยนะแล้วก็ได้ทดลองใช้
ครับ
เครือข่าย
ครับ
ที่ทำในแบบออนไลน์เนี่ยทดลองก็ปรากฏว่าผลตอบรับมาในหนึ่งเดือนนี้เข้ามาเป็นประมาณสักพันสองพันคนได้เลย
ครับ อ๋ออ๋อครับ
ครับในในจุดที่เคยทำนะฮะ
ครับ
ครับ แล้วถ้าเป็นเรื่องของพลังสินค้าแบบนี้
ครับ
ครับบวกกับออนไลน์แบบนี้
ครับอือฮึ
บวกกับระบบของ System วันที่นี่มีอยู่แล้วด้วยเนี่ย
ครับครับ
อะไรก็ไม่อยู่แล้ว
อืมอือฮึ
นะอะไรเอาไม่อยู่แล้วจริง ริง
นะครับท่านผู้ชมนะครับความทรงพลังนะครับความเป็นคนไทยนะครับความภูมิใจของเรานะครับกำลังจะก้าวเข้าไปถึงท่านผู้ชมนะครับเพียงแต่ท่านผู้ชมนะครับลองกล้าตัดสินใจนะครับที่จะแวะเข้ามา เข้ามาพูดคุยอาจจะเจอน้องหลุยนะครับเจอท่านผู้บริหารต่างๆนะครับเหมือนครอบครัวของ PGP Gold Star นะครับนอกจากนั้นรู้สึกว่าที่นี่นะครับจะมี อาหารให้ทานด้วยมั้งเขาเรียกว่าอะไรนะครับ
ใช่ครับ
คืออะไรที่ที่ผมไปชงเมื่อกี้เนี่ยครับ
เขาเรียกว่าโบทานิก้าครับเป็นเป็นธัญพืชชนิดผง
อ๋ออ่าฮะ อ๋ออ่าฮะ
จะให้พลังงานบริสุทธิ์เลยนะฮะกับร่างกายเหมือนเราได้รับ
ครับ อ๋ออ่าฮะ
สารอาหารครบห้าหมู่แบบบริสุทธิ์ไร้สารพิษเลยทุกวัน
อ่าฮะ ครับ อ๋ออ่าฮะ
มีแจกฟรีให้ทานกันนะฮะเห็นไหมฮะใจถึงขนาดไหน
อ่า นะครับมาทานได้ฟรีเลยนะครับถ้าท่านไม่เชื่อมาพิสูจน์ที่นี่นะครับนะครับว่านะครับเขาให้ทานฟรีจริงหรือเปล่า
ครับผม มาพิสูจน์ได้เลยครับ ครับ
นะครับคุณน้องหลุยครับอยากจะฝากอะไรกับท่านผู้ชมนะครับที่จะกำกำลังจะก้าวเข้ามาสู่ธุรกิจของ PGP Gold Star ครับ
ครับผม วันนี้เนี่ย นะครับมีโอกาสหรือช่องทางอีกช่องทางหนึ่งที่สำคัญมากๆเลยครับผมอยากจะขออนุญาตแชร์เลยนะครับว่า โดยด่วนเลยนะครับเข้ามาดู รายละเอียดของมันว่าเป็นเป็นอย่างไร นะครับทั้งออนไลน์และทางข่าวสารช่องทางต่างๆนะฮะเข้ามาแล้วจะพบว่า คุณทำได้ จริงครับ
เยี่ยมครับน้องหลุยส์นะครับวันนี้ดีใจนะครับได้มานั่งคุยกับคนหนุ่มนะครับนักบริหารรุ่นใหม่ไฟแรงที่จะเป็นที่น่าจับตาดูนะครับของคนไทยทั้งประเทศแล้วก็เป็นกำลังใจในการเติบโตของเขาในระดับโลกด้วยนะครับหวังว่าน้องหลุยส์นะครับคงจะให้เกียรติกับรายการของเราบ่อยๆนะครับที่จะเข้ามาให้ความรู้นะครับมอบความนะครับสิ่งดีๆให้กับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็วันนี้ผมและน้องหลุยส์นะครับกับรายการกระโดดสู่ดวงดาวช่อง
ครับ ครับผม
Super Model Networks หนึ่ง สาม และสิบต้องลาไปก่อนคงพบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งนะครับสวัสดีครับน้องหลุยครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ